BMW สามสองศูนย์ Diesel M Sport โฉมใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ กับสีใหม่ค่ะ สี Brooklyn Grey นะคะ เปิดตัวที่ราคาตัวรถที่รวมแพ็กเกจการรับประกัน Standard ที่ สองล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เดี๋ยวตามปุ้ยไปดูนะคะ ว่าจะมีฟีเจอร์แล้วก็ฟังก์ชันอะไรที่น่าสนใจกันบ้างตามมาเลยค่ะ ด้วยรูปลักษณ์ดีไซน์รถซีดานหรูนะคะ ที่มาพร้อมกับชุดแต่ง M Sport นะคะ รับกับกระจังหน้าค่ะ kidney grille นะคะ ที่เป็นสีเงินค่ะ และไฟ แอล อี ดี นะคะ ที่สามารถปรับเลี้ยวตามการหมุนของพวงมาลัยนะคะแบบ Adaptive แล้วก็มาพร้อมกับระบบ High Beam Assist ค่ะ ที่ช่วยปรับระดับไฟสูงอัตโนมัตินะคะ เพื่อความปลอดภัยในการขับขี่ยามค่ำคืนค่ะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล สี่ สูบ เทคโนโลยี BMW Twin Power Turbo ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร ที่สามารถทำกำลังแรงม้านะคะ ได้สูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าค่ะ ที่แรงบิด สี่ร้อย นิวตันเมตรค่ะ แล้วก็สามารถทำความเร็วนะคะ จาก ศูนย์ถึง ร้อย เพียงแค่ หกจุดเก้า วินาทีเท่านั้นเองค่ะ และที่สำคัญนะคะ สามารถทำอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันได้ดีถึง ยี่สิบสองจุดเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียวค่ะ ล้ออลลอย M ขนาด สิบแปด นิ้วลาย Double Spoke แบบสลับสีนะคะ ที่มาพร้อมกับยาง run flat ค่ะ ซึ่งยางคู่หน้าแล้วก็คู่หลังมีขนาดไม่เท่ากันเป็นแบบ mix tire เพื่อให้การทรงตัวแล้วก็การขับขี่ที่ดียิ่งขึ้นมีสัญลักษณ์โลโก้ M นะคะ ที่แก้มทั้งสองฝั่งทั้งซ้ายขวาค่ะ แล้วก็trim การตกแต่งบริเวณขอบกระจกนะคะ ด้วยวัสดุสีดำเงา Black High Gloss ทำให้ตัวรถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ไฟท้าย แอล อี ดี นะคะ แล้วก็ปลายท่อค่ะ ก็จะเป็นปลายท่อคู่ที่หุ้มด้วยอลูมิเนียมนะคะ ตัดกับ diffuser สีดำค่ะทำให้ตัวรถดูดุดันมากยิ่งขึ้น มีระบบ Contactless นะคะ ที่เราสามารถสอดเท้าค่ะ เข้าไปใต้กันชนขณะที่กุญแจใกล้ๆนะคะ กับตัวรถค่ะ เพื่อสั่งการเปิดแล้วก็ปิดฝากระโปรงท้ายรถด้วยระบบไฟฟ้าค่ะทำให้เราได้พื้นที่เก็บของด้านท้ายรถสูงถึง สี่ร้อยแปดสิบ ลิตร หรือถ้าหากพื้นที่ไม่เพียงพอนะคะ เราสามารถเอื้อมมือค่ะ ไปขังการเปิดพับเบาะนะคะ บริเวณด้านท้ายรถนะคะ เป็นแบบ สี่สิบ ยี่สิบ แล้วก็ สี่สิบ ได้ด้วยค่ะ สามารถที่จะกดปุ่มนะคะ บริเวณด้านท้ายรถค่ะ เพื่อปิดฝากระโปรงท้ายรถด้วยระบบไฟฟ้า หรือว่าจะสามารถสั่งการนะคะ เปิดและปิดฝากระโปรงท้ายรถด้วยกุญแจรีโมทจากภายนอกรถเพื่ออำนวยความสะดวกได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวตามปุ้ยไปดูห้องโดยสารทางตอนหลังกันค่ะ และเมื่อปุ้ยเข้ามานั่งนะคะ บริเวณห้องโดยสารทางตอนหลังค่ะ ก็นั่งได้อย่างสบายๆเลยค่ะ ซึ่งเบาะคันนี้นะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังนะคะเวนัสกาค่ะ แล้วก็ที่เราเห็นอยู่นี้ก็จะเป็นเบาะสีดำนะคะ แล้วก็ขลิบด้วยด้ายสีน้ำเงินค่ะ ซึ่งมีอยู่ในรถสีเทา Brooklyn Grey นะคะ แล้วก็สีน้ำเงินค่ะ Portofino Blue ค่ะ และยังมีรถอีก สอง สีนะคะ นั่นก็คือสีขาว Mineral White แล้วก็สีดำ Black Sapphire นะคะ ที่เบาะภายในนะคะ จะเป็นสีมอคค่าค่ะ บริเวณตอนกลางของเบาะที่นั่งทางตอนหลังนะคะ สามารถที่จะดึงลงมาค่ะ เป็นที่เท้าแขนนะคะ แล้วก็สามารถที่จะกดค่ะ ขึ้นมาค่ะ เป็นที่วางแก้วนะคะ หรือว่าเราจะดึงนะคะที่เท้าแขนตรงกลางนะคะ ทั้งชิ้นลงมาค่ะ เพื่อทำให้เราสามารถที่จะเอื้อมมือนะคะ ไปหยิบของด้านท้ายรถได้ด้วยค่ะ ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ สาม โซนนะคะ ที่สามารถปรับแยกทั้งซ้ายแล้วก็ขวาค่ะ แล้วก็บริเวณทางด้านหลังนะคะ ก็จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี Type C ทางด้านล่างช่องแอร์ด้วยค่ะ เดี๋ยวตามปุ้ยไปดูห้องโดยสารทางตอนหน้ากันค่ะ และนี่ก็คือกุญแจนะคะของ BMW สามสองศูนย์ Diesel M Sport โฉมใหม่ล่าสุดคันนี้นะคะ เราสามารถที่จะกดล็อกรถนะคะ ข้างๆมือจับตรงนี้ค่ะ ขณะที่กุญแจใกล้ๆกับตัวรถนะคะ หรือว่าจะสามารถเอื้อมมือค่ะ เข้าไปเพื่อสั่งการเปิดประตูรถนะคะ ขณะที่กุญแจใกล้ๆค่ะ หรือว่าเราจะสามารถสั่งการเปิดแล้วก็ปิดตัวรถนะคะ ผ่านแอปพลิเคชัน My BMW จากมือถือได้ด้วยค่ะ เบาะนั่งคู่หน้าดีไซน์สปอร์ตนะคะ ปรับด้วยระบบไฟฟ้าค่ะ แล้วก็มีระบบจดจำตำแหน่งนะคะ เฉพาะฝั่งผู้ขับขี่ค่ะ แล้วก็จะมีปุ่มปรับรองรับนะคะ Lumbar Support ค่ะ แล้วก็สามารถที่จะปรับโอบรับสรีระของผู้ขับขี่ได้ทั้งสองฝั่งด้วยค่ะ มีที่รองรับต้นขานะคะ ซึ่งสามารถที่จะปรับให้ยืดแล้วก็ขยับเข้านะคะ แบบ manual ได้ด้วยค่ะ พวงมาลัยหุ้มหนังดีไซน์ M นะคะ แบบสปอร์ตค่ะ แล้วก็มีสัญลักษณ์โลโก้ M ทางด้านล่างของพวงมาลัยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับระบบ Adaptive Cruise Control Stop and Go ค่ะ แล้วก็มี Paddle Shift ด้วยนะคะ มีระบบ Head Up Display นะคะ ที่ตัวรถสามารถส่งข้อมูลการขับขี่ ไม่ว่าจะเป็นแผนที่นำทางนะคะ หรือว่าความเร็วรถค่ะ ไปยังหน้ากระจกรถนะคะ เพื่อให้ผู้ขับขี่ไม่ต้องละสายตาออกจากท้องถนนเพื่อความปลอดภัยค่ะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับระบบ Driving Assist นะคะ ที่คอยช่วยเหลือผู้ขับขี่ ไม่ว่าจะเป็นการเตือนที่พวงมาลัยนะคะ Lane Change Warning ค่ะ ถ้าหากผู้ขับขี่ไม่เปิดไฟเลี้ยวนะคะ ขณะที่ขับรถนะคะณความเร็วเกิน เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตัวรถนะคะ จะทำการดึงเตือนที่พวงมาลัยให้ค่ะ และ Blind Spot นะคะ ไฟเตือนทางด้านข้างค่ะ รวมทั้งมี City Brake Function ด้วยนะคะ หน้าจอ Curved Display รูปแบบใหม่นะคะ ที่มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Operating System แปดจุดศูนย์ ค่ะ ที่รองรับเมนูภาษาไทยนะคะ แล้วก็รองรับการเชื่อมต่อ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay ด้วยค่ะ หน้าจอหลังพวงมาลัยนะคะ เป็นแบบ Light Cockpit Professional ค่ะ ที่ผู้ขับขี่สามารถปรับเปลี่ยนสี ปรับเปลี่ยนข้อมูลการขับขี่ได้ตามความต้องการค่ะ และยังสามารถที่จะตรวจเช็คนะคะ สถานะการเข้า service นะคะของตัวรถค่ะ ซึ่งตัวรถจะนับถอยหลังให้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนไฟนะคะในห้องโดยสารนะคะ Ambient Light ค่ะ ได้สูงถึง เก้า สีเลยทีเดียวค่ะ สามารถที่จะปรับเพิ่มหรือว่าลดอุณหภูมิแอร์นะคะ จากหน้าจอ Curved Display ได้ด้วยค่ะ มีระบบช่วยจอด ระบบช่วยขับถอยหลัง และกล้องมองหลังค่ะ คอนโซลด้านบนบุด้วยหนัง Sensatec และทีมการตกแต่งภายในด้วยอลูมิเนียมตัดกับวัสดุสีดำเงา Black High Gloss ทำให้ตัวรถดูหรูหราและสปอร์ตมากยิ่งขึ้น และเมื่อเปิดบริเวณคอนโซลกลางทางด้านหน้าขึ้นมานะคะ เราสามารถที่จะนำโทรศัพท์ค่ะ ไปวางที่แท่นชาร์จไฟแบบไร้สาย wireless charge ได้ด้วยค่ะ มีที่วางแก้วทั้งสองฝั่งค่ะ แล้วก็จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี Type C ทางด้านหน้าด้วยนะคะ เกียร์อัตโนมัติ แปด จังหวะแบบ Sport Steptronic นะคะ รูปแบบใหม่ค่ะ Level Selector ค่ะ ที่มาพร้อมกับระบบช่วงล่าง Adaptive M นะคะ แล้วก็โหมดการขับขี่ไม่ว่าจะเป็น Eco Pro นะคะ โหมดที่ต้องการความประหยัดค่ะ Comfort นะคะ ในการขับใช้งานปกติค่ะ แล้วก็ในโหมด Sport นะคะ เมื่อต้องการความเร็วสูงค่ะ เพดานหลังคาภายในดีไซน์ M สี Anthracite นะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าเราเปิดบริเวณที่เท้าแขนทางตอนกลางนะคะ ขึ้นมานะคะ ก็จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี Type C ทางด้านหน้าด้วยค่ะ เป็นไงบ้างคะกับฟีเจอร์แล้วก็ฟังก์ชันที่มีอยู่ใน BMW สาม สอง ศูนย์ Diesel M Sport โฉมใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบสี่ คันนี้ คุ้มค่ามากเลยใช่ไหมคะสำหรับท่านใดสนใจค่ะ สามารถโทร ศูนย์ เก้า หก แปด สอง สาม หก สี่ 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 หรือว่าแอดไลน์ปุ้ยค่ะ สอบถามข้อมูลรถเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็นัดหมายทดลองขับกับปุ้ยค่ะ มาได้ที่เครื่องหมายแอดค่ะ PUI BMW แอดปุ้ย BMW นะคะ แล้วก็ฝากติดตามค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องทาง YouTube Channel Fanpage Facebook ไอ จี แล้วก็ TikTok ได้ที่ แอท บี เอ็ม ดับเบิลยู ปุ้ยเจ้าหญิง BMW อมรเพรสทีจค่ะ แคมเปญดีๆ โปรโมชั่นเด็ดๆ ต้องที่ปุ้ยเจ้าหญิง BMW อมรเพรสทีจเท่านั้นค่ะ แล้วพบกันนะคะ บ๊ายบาย